วันนี้มาหาเห็ดอีกแล้วทุกคน เจอเห็ดเจอเห็ด นี่ทุกคน นี่ค่ะวันนี้น้องก้าวไม่ได้มานะทุกคน มาพ่อกับแม่ นี่ เห็ดโคนกำลังขึ้นทุกคน คนเยอะมาก คนเยอะมากทุกคน ลองดูดิเจอเห็ดอีกเปล่า
Nothing.
ตรงนี้มีเปล่าทุกคน นี่ได้มาหน่อยแล้วทุกคน แม่มองไม่ค่อยเห็นหรอกตาไม่ค่อยเห็น พ่อกำลังกดอีกทุกคน มันกำลังขึ้นทุกคน มันยังไม่หนวดป้าดอกใหญ่นะ
เจอที่นี่ นี่แล้ว
ฮะ เห็นดอกใหญ่ปะ
แล้ว
ทุกคนดอกใหญ่สวย เสียงคนพูดนะ
กระต๊อบพี่นะ
อ๋อ
ใส่ถุง
นี่ทุกคน คำพูดนี้ เดินมาตั้งนานทุกคนเพิ่งจะเจอ เพราะว่าคนเยอะมาก ทุกคน ติดติด
หลายดอกแล้วมั้ง
เจออีกแล้วทุกคน ทุกคนดูดอกใหญ่
ดอกใหญ่ดอก
ดอกใหญ่ดอกใหญ่
สวย
ตรงไหนอีก
นู่นนะของ
อืม ข้างหลังมีเปล่า เดี๋ยวพาไปดูอีกทุกคน ต้องพูดเบานะทุกคนนะ
มาเอา
อืมเดี๋ยวหมาเห่า นี่ทุกคนสองดอกทุกคน กำลังปินี่ ทุกคน มีเปล่า พ่อขุดอยู่ทุกคน วันนี้น้องก้าวไม่มาน้องก้าวไปตกปลาลื่นล้ม ขาเจ็บ พ่อกับแม่ออกสองคน นี่ทุกคน โอ้นี่อีกนี่ นี่ทุกคน
เฮ้ยเกือบเหยียบเลยโอ้โห
ไหน
นั่นน่ะ นั่นน่ะ
เหรอ
นั่นน่ะเหยียบเลย เต็มตีนเลยนะ
อุ้ยเหยียบไปแล้ว
โอ้ก็บอก
นี่กำลังปีทุกคน อุ้ยขี้หมา
ไหน
มีขี้หมาด้วยทุกคน
ที่ไอ้นี่
ขี้อะไร
เห็น
อุ้ยทุกคนเหยียบหัวแบนเลย
อืมก็บอกแล้วไง ยังไง
เดี๋ยวแค่เห็ดก่อนทุกคน ทุกคนจบคลิปแค่นี้ก่อนนะได้แค่นี้อุ้ยอุ้ยหนามทิ่มปาก บ๊ายบาย